19 เป็นการขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ ซึ่งต่อเนื่องกับหัวข้อที่ 9.1 นั่นแหละ แต่คราวนี้เราจะนำหลักการที่เราได้จากหัวข้อ 9-1 นะครับ มาใช้ในการทดสอบค่า hypothesis นะครับของการประมาณค่า mean นะครับจาก normal distribution โดยที่เรารู้ค่า variance นะนั้นเราจะทดสอบนะหรือตรวจสอบ h0 โดยการตั้งให้ mu เท่ากับ mu 0 mu 0ก็คือค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ และในทางตรงกันข้ามก็คือ mu ไม่เท่ากับ mu 0นะครับ โดยที่เราจะใช้ standard normal distribution ในการตรวจสอบนะครับ ก็คือใช้ mu 0เป็นค่าคงที่นะครับ ตามสมการที่9-8นะ คราวนี้ เมื่อเราสมมุติว่าเราตั้งเป็นแบบจากข้างบนนะครับ เราตั้งเป็นแบบ two sided นะตั้งแบบ two sided เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ accept นะเราจะ accept h0 นะ z0 ก็ต้องอยู่ระหว่าง 2 ค่านี้นะครับ โดยที่ค่า alpha นั้นก็จะให้มานะครับ ค่า alpha ก็จะให้มา หรือถ้าเราจะ reject h0 นะครับ z0 ก็ต้องมากกว่า z alpha ส่วน 2 หรือนะ z0 น้อยกว่าลบ z alpha ส่วน 2 นะครับ นี่ก็จะเป็นเงื่อนไขในการ accept หรือ reject โอเคนะครับ